ต้องทำใหม่ทั้งหมด What's up? วันนี้นะคะ เราจะมาบุกครัวการบินไทยกันค่ะ ตอนนี้ที่ฮิตสุดๆเลยปาท่องโก๋แต่ว่าเราไม่ได้กินนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าครัวการบินไทยสุวรรณภูมิข้างในนั้นหน้าตาเป็นยังไง เขาจะให้เราทำอาหารชนิดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาเลยค่ะ เริ่มทำแล้วค่ะ เริ่มจากน้ำเนยเกลือนมด้วย เดือนเป็นก้อนแล้วค่ะตีไข่ค่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนลุ้นค่ะต้องซ่อมไหม มันแตกมันค่ะทุกคน
มีแค่สองคนใช่ไหม
คนอื่นไปถึงไหนแล้ว ยังไม่ได้ค่ะ
ต้องใส่ไข่ช้าๆค่ะ
กูว่า ให้ให้เทไข่ช้าๆเนาะ
มันเสียค่ะ ต้องทำใหม่ทั้งหมด ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ทำใหม่
ไข่เลยครับ
เราก็ทำใหม่
ใส่ถุง
เอาไข่ดาวไปล่ะเดี๋ยวนะคะ ใส่
อ่า
ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ถุงมือก่อน
ไม่เป็นไรครับทำไปเรื่อยๆครับวันนี้เราอยู่ถึงสามทุ่ม
แป้งเสร็จแล้วนะคะ
ห้านาที ถั่วมันสุกแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังแบบว่ากล้ามแขนจะขึ้น
ทำไมคนนี้มันดูแปลกๆ แป้งกับน้ำตาลไข่แดงคนละลายดีป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันี
ด นะคะ นี่ค่ะเบอร์เจ็ดเฮ้ยทุกคน ก็คือเขาเขียนในกระดาษแล้วก็วางกัน แต่เราก็คือเขียน
เออ
ตามนี่ค่ะ โคคอร์โคคอร์
อยากให้สัมผัส
เราจะมองที่ขอบอืมตัวมันเกลียบด้วยเฮ้ยดูดีอ่ะคุณกงไม่มึงก็ใช้
ดูว่ามันสองมิลหรือยังค่ะ
เขาต้องมี over อะไรสักอย่าง บางกริบเลยอะ
เรียบร้อยนะคะ สองมิลค่ะ กำลังจะบีบค่ะ นี่
มันเล็กมากเลย
แล้วนะคะ
ขอบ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 
นี่ค่ะอุ้ยมุมนี้สวยว่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
อันนี้สวยสวยสวย
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะผสมครีม What ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะมาเสิร์ฟจานกันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแต่งต่อนะคะ เดี๋ยวมาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หน้าตาไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อรสชาตินะคะ เพราะว่า
สนุก สนุกดีค่ะ ก็จริงถ้าเกิดไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็เรียนได้นะคะ ก็เพราะว่าสอนละเอียดมากเลย ประทับใจความกันเองค่ะ ทุกคนกันเองเชฟ ค่อยๆสอนเนาะใจเย็นใช่ค่ะ
เออผมผมชื่อเท็ดดี้นะครับชื่อเล่นเท็ดดี้นะครับเป็นนักบินที่การบินไทยครับเป็นนักบินผู้ช่วย ทุกคนก็เฮฮาสนุกดีครับ
ผมชื่อมนตรีนะครับเป็นเชฟ
ครับ
อยู่ครัวการบินไทยที่ที่ดอนเมืองนะครับ
ครับ
ส่วนนักเรียนที่จะมี skill หรือไม่ไม่มี skill เนี่ย ไม่เป็นไรขอให้ได้มาเห็นแล้วก็เรียนแล้วก็กลับไปทำฝึกทำบ่อยๆก็จะทำได้เป็นเรื่องธรรมดาฮะของของนักเรียนที่เรียนแล้ว
ครับ ครับ
ยังไม่มีพื้นฐาน
ครับ
ก็ต้องคอย คอยประคบประหงมไปอยู่ตลอด